สวัสดีค่ะ ลีค่ะ จากช่องเก๋าลีนะคะ เช่นเคยค่ะ คลิปนี้ลีก็จะชวนเพื่อนๆมาทำหมั่นโถทานกันอีกนะคะ แต่คลิปนี้ลีจะชวนเพื่อนๆทำหมั่นโถฟักทองค่ะ นี่นะคะลีก็ใช้ลีก็หาเออได้ฟักทองมาหนึ่งซีกนะคะลีก็ทำความสะอาดปอกเปลือกนะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก่อนนำไปนึ่งนะคะ นึ่งให้มันสุกนะคะ แล้วเราก็จะนำมา บดด้วยส้อมนะคะ ลีไม่ต้องการให้เนื้อมันละเอียดมากนะคะ ลีอยากให้มันมีเนื้อในหมั่นโถค่ะ ในเนื้อแป้งหมั่นโถนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการให้เนื้อฟักทองละเอียดก็ไปปั่นได้นะคะ ส่วนผสมของน้ำค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ น้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เกลือ หนึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาล สิบสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ มาโคนให้ละลายนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มด้วยน้ำมัน สอง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ยีสต์หนึ่งห่อนะคะ สิบ กรัมต่อแป้ง หนึ่ง กิโลนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ยีสต์เข้าไป หนึ่งห่อนะคะ สิบ กรัมต่อแป้ง หนึ่ง กิโลนะคะ เราก็จะคนตีให้เข้ากันนะคะ เราจะพักไว้ให้ยีสต์ทำงานเป็นฟองก่อนนะคะ ก่อนเราจะนำมานวดกับแป้งนะคะ คลิปนี้ลีจะเพิ่มผงฟูนะคะ ลีจะนำผงฟู หนึ่ง ช้อนกาแฟค่ะ มาผสมกับตัวแป้งนะคะ หนึ่ง กิโล คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะนำเนื้อฟักทองที่เราบดไว้นะคะ มาผสมคลุกเคล้ากับตัวแป้งนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็จะนำส่วนผสมของน้ำมาเทใส่ในแป้งเลยนะคะ แล้วเราก็จะนวดแป้งให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งเนียนเข้ากันแล้ว เราก็ พอเข้ากันเสร็จนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ดูอากาศร่วมด้วยนะคะ ถ้าอากาศร้อนแป้งอาจจะฟูได้เร็วนะคะ เห็นคะ จะฟูขึ้นมาเท่าตัวเลยนะคะ เราก็จะไล่ไล่ไล่ลมก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนนำไปนวด ทีนี้ ลีคลิปนี้ สูตรนี้ลีใส่น้ำเร็วเกินไป ลีไม่รู้ว่าเกี่ยวกับตัวเนื้อฟักทองหรือเปล่า มันทำให้ แป้งลีเหลวกว่าปกตินะคะ แต่ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เราก็เพิ่มแป้งได้นะ แล้วก็ใช้น้ำมันช่วยเพิ่มแป้งเข้าไปไม่มีปัญหานะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มแป้งได้นะคะ แต่มันก็จะทำยากนิดนึงเนาะ มันแป้งมันเหลวนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดแบ่งแป้งนะคะ ม้วนให้เข้ากลมๆนะคะ ก่อนเราจะมารีด รีดแล้วก็ม้วนเป็นหมั่นโถเพื่อวางในกระดาษ ทาน้ำมันรอไว้นะคะ คราวหลังนะคะ การผสมแป้งอ่ะเราต้องค่อยๆเติมน้ำดีกว่านะคะเราไม่รู้ว่าส่วนผสมที่เราเติมเข้าไปเพิ่มเติมเข้าไปมันทำปฏิกิริยากับตัวแป้งกับน้ำหรือเปล่าทำให้แป้งมันเหลวเราต้องค่อยๆเติมน้ำดีกว่าเนาะอย่าวู่วามพอแป้งมันเหลวมามันก็ลำบากในการม้วนการทำรูปทรงนะคะไม่เป็นไรค่ะทำกินกันเองเนาะ ทำทานกันเองกินกันเองง่ายๆกันที่บ้าน ไม่สวย ขอให้อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะมาม้วนวางในแผ่นกระดาษที่ทาน้ำมันรอวางไว้นะคะทีนี้ลีก็จะทำแบบกลมๆหน่อยเนาะ เพราะว่ารีดมันไม่ค่อยไหวแป้งมันเหลวเกินไปนะคะ ก็จะมาทำกลมๆหมั่นโถฟักทอง เนี่ยค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ หมั่นโถฟักทองดีนะคะแป้งเหลวนิดนึง เราก็จะเอาไปนึ่งประมาณสักเจ็ดนาทีค่ะนึ่งเสร็จนี่ค่ะเสร็จแล้วหมั่นโถฟักทองลีก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะถึงแป้งมันจะเหลวมันก็ยังออกรูปนิ่มเห็นไหมคะนวลเห็นเนื้อฟักทองไหมคะ นี่นี่แหละค่ะสาเหตุที่ลีไม่อยากจะปั่นนะคะลีอยากได้เห็นเนื้อฟักทองในหมั่นโถในแป้งหมั่นโถนะคะเห็นไหมคะ นี่เหลืองเชียวเหลืองน่าทานมากเลยเห็นไหมเนื้อฟักทองด้วย นุ่มนะคะนี่ไงคะ ฟักทองหมั่นโถลี อร่อยหวานกำลังดีเลยค่ะได้รสชาติของฟักทองด้วย เห็นคะ อันนี้แบบกลมนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยเนื้อฟักทองเห็นไหมคะมันดูน่าทานมากเลยค่ะเนี่ยค่ะโอเคนะคะเนี่ยฟักหมั่นโถลีนะคะ นี่โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทำทานกันได้นะคะ ทำไว้เก็บไว้กินได้นะคะอยากในตู้เย็นไว้อยากทานก็นำมานึ่งมาอุ่นใหม่ กินได้นะคะเก็บไว้ได้หลายวันค่ะทำทานกันได้นะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ